ใครอายุเลขสี่เลขห้ายกมือขึ้นนะไม่ต้องอาย เพราะอายุมันเป็นเพียงตัวเลข เราไม่สามารถหยุดกาลเวลาได้ แต่เราสามารถหยุดริ้วรอยบนผิวหน้าเราได้นะคะ นี่พันนี่ไปเจอตัวนี้มาเป็นเซรั่มผสมโสมนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ ตอนนี้ที่พันนี่ซื้อมาคือหนึ่งแถมหนึ่งได้ขวดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ พอแกะออกจากกล่องมานี่ ขวดจะเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ง่ายๆเลย นี่เป็นเป็นน้ำหยดหยดหยดแบบนี้ แล้วก็ ทาที่หน้าเลยนะคะ เช้าเย็นก่อนนอนค่ะ หน้าก็จะแบบ ฉ่ำแล้วก็เด้งเต่งตึงแบบนี้นะคะนี่ เห็นไหมริ้วรอยพันนี่ยังไม่มีเลยให้ดูก็ได้นี่ใต้ตา นะคะ นี่ ไปฉีดโบท็อกมันแพงค่ะ ใช้ตัวนี้ค่ะ คุ้มทาให้ทั่วหน้าและลำคอเลยนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ เซรั่มผสมโสมแต่ช่วงนี้ เพื่อนๆถ้าไปเห็นของถูกๆอ่ะ อย่าอย่าอย่าแบบเอ๊ะทำไมร้านนี้ถูกกว่าร้านนี้ซื้อราคาร้านที่เป็นมาตรฐานนะคะ ตัวนี้หนึ่งแถมหนึ่งดูร้านดีๆเพราะช่วงนี้ของปลอมเยอะนะคะ ตัวนี้ร้านที่พันนี่จะแปะลิงก์ให้นี่ของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ของแท้เลย เพราะพันนี่ลองใช้เองกับหน้านี่นะคะ เพื่อนๆคนไหนเดี๋ยวพันนี่แปะลิงก์ไว้ให้นะ คนไหนสนใจจิ้มตะกร้าพันนี่เลยนะคะ บ๊ายบาย นี่ใช้จะหมดขวดแล้ว เกือบหมดครึ่งขวดนะคะ เพื่อนเพื่อนๆดู เด้งเต่งตึงไปจัดกันนะจ๊ะ ตัวนี้หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ